สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เสื้อที่พี่น้องสั่งไว้มาแล้วบ่แม่
มาแล้ว อันนี้
อันนี้ใส่หยังแม่
เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งทีละตัวทีละอย่างนะ
จ้ะ
มีข้อกลม
จ้ะ
ใส่ XL
ข้อกลมใส่ XL
เด้อเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งตัวหนึ่งก่อนเป็นไงวะก็
นี่ใส่หยังแม่
ใส่ XL
ใส่ XL ครับ
ผ้าดีอยู่เด้ผ้าดี
จ้ะ
ข้างหลังว่างเปล่า
ว่างเปล่าครับมีแต่ข้างหน้า
มีแต่ข้างหน้านะคะ
ข้างหน้าตรงรูปหัวใจพอดี
หน้าอก หัวใจ
ครับผมนี่ครับ
อันนี้คือใส่ XL
ใส่ XL สี
สีเทาดิน
เท่าดินครับพี่น้องใส่ XL ข้อกลมเด้อครับเด้อ
อันนี้คือข้อกลม
จ้ะอันนี้ใส่ XL บ่แม่
อันนี้ใส่ XL
ใส่ XL คือกันครับแต่ว่าเป็นข้อ V นี่ข้อ V ข้อ V
มันจะชัดปะ
ครับ ครับผมอันนั้นแม่ใส่อยู่นั่นคือใส่
M
M ครับ
ข้อกลมข้อ
สำหรับแม่ยิ่งใส่ M ก็ดีจ้ะ
อันนี้แล้วอันนี้สีดำพี่น้อง
อันนี้สีดำ
แม่สั่งแต่ข้อวีมา
โอ้ยสีดำข้
ข้อวี
อ V สีดำข้อ V ใส่ยังเนี่ย
ใส่ L อันนี้ใส่ L ด้วย
ใส่ L สำหรับผู้ชายก็ใส่ได้นะครับแต่หน่อยก็ใส่
ใส่ได้คือกัน
L จูนบ่เนี่ย
แม่น
จ้ะกับพอดีครับ
สีดำงาม
แต่ว่าสีดำมีจะใส่เอ้ยมีจะข้อ V เด้อพี่น้อง
ข้อวีจ้ะ เหลืออยู่3ตัว
เดี๋ยวอยู่3ตัว
เอาไว้
ผู้ใดสิอยากได้ก็สั่งเข้ามา
สั่งเข้ามาสั่งเฮ็ดใหม่ก็ได้แต่บ่ต้องสั่งหลายๆเลยพี่น้อง
จ้ะ จ้ะอันนี้สีเทา
สีเทาข้อวีอย่างเดียว
ข้อ V อย่างเดียวพี่น้องข้อ V อย่างเดียวสำหรับผู้ชายเนาะ
จ้ะ
ใส่ได้ครับใส่ L
ยิ่งผู้ชายก็ใส่ได้
เมืองข้างหลังได้แม่ ข้างหลังว่ามีหยังครับพี่น้องนี่มีจากข้างหน้าสวยงามแม่มะลิครัวบ้านๆ ครับ สีสวยงาม
สวยป่ะ
ครับ อันนี้ไซส์ L
จ้ะ ไซส์ L
มีไซส์ L แล้วก็ไซส์หยังแน่แม่
สีนี่บ่
เออ
สีนี่มีแต่ไซส์ L
อยู่ในหั้นหมดแล้วบ่
อยู่หั้น M ก็มี
M ก็มี
คอกลม
แต่ว่าเป็นคอกลมนะ เดี๋ยวก็ลองไลน์มาหาแม่ก็ได้ เดี๋ยวแม่สิใส่ไลน์ไว้เนาะ
จ้ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ ผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นะ
จ้ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามแม่มะลินะ ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย